วิธีการทำงานยังไงให้เวลาเหลือเยอะ คือตอนนี้มันมีปัญหาอย่างนี้ฮะ คือหลายคนเนี่ยโดนสูบเวลา บางคนโดนสูบเวลาจากแอป บางคนโดนสูบเวลาจากโซเชียลมีเดีย หลายคนไปดูคลับเฮาส์จนกระทั่งไม่มีเวลานอนฮะ ณวันนี้สิ่งผมจะแชร์คือ วิธีการทำงานยังไงให้เวลาเหลือเยอะครับนะแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมใช้มาโดยตลอดนะครับ8วิธีทำยังไงให้เวลาเหลือเยอะฮะเทคนิคข้อที่1ฮะ เทคนิคข้อที่ 1 ของการให้เวลาเหลือเยอะคือเขาเรียก stop distracting yourself นั่นก็คือหยุดกิจกรรมใด ๆ ที่จะดึงคุณออกจากโฟกัสคืออะไรฮะ กิจกรรมที่ออกจากโฟกัสคือ พวกโซเชียลมีเดียต่างๆ หรือการเมาส์มอยทางโทรศัพท์ มึง กูมีอะไรจะเล่า เห็นไหมนี่คือกิจกรรมที่มันพยายาม distracting หรือพยายามดึงคุณออกจากโฟกัสไง นะฮะพยายามปิดโซเชียลมีเดียทั้งหมดนะครับ อย่างที่2ฮะ คุณต้องรู้ว่าเวลาไหนคือช่วง peak time ของคุณ บางคนเนี่ย peak time กลางวันนะ แต่บางคน peak time กลางคืนฮะผมเองเนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ peak time กลางคืน ให้ไปจัดเวลาอยู่ในช่วง peak time ของคุณครับ ถ้าคุณ peak time กลางคืนอยู่ในกลางคืนดีกว่ากลางวัน นะฮะนั่นคือช่วงเวลา peak time ถ้าคุณสามารถทำได้นะครับ อย่างที่ 3 เคล็ดลับที่ 3 เลยครับ คือการมี daily goal daily goal คือการที่คุณจะอยู่ใน ตั้ง target ของแต่ละวันไว้ ตั้ง target ของแต่ละวันไว้ครับ เป็น daily goal ว่าวันนี้คุณจะต้องทำอะไรเสร็จบ้าง เคล็ดลับที่ 4 อันนี้ผมได้มาจากอาจารย์อุฮะอาจารย์อุสอนเคมีนะฮะคือ นั่งทำงานจนเสร็จไม่เสร็จไม่ลุกครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีอะไรที่มัน distract คุณตลอดเวลานึกออกปะแบบเฮ้ยไม่ว่างแล้วเฮ้ยเรื่องนู้นมาก็สำคัญเฮ้ยเรื่องนี้มาก็สำคัญ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณบอกว่าไม่เสร็จไม่ลุก คุณจะอยู่จนกระทั่งงานเสร็จ นั่งจนกระทั่งงานเสร็จครับเคล็ดลับนี้ได้มาจากอาจารย์อูฮะตอนที่ผมไปได้พูดคุยกับอาจารย์อูสมัยเรียน เคล็ดลับข้อที่ 5 คือการจ่ายงานครับถ้าวันนี้คุณเป็นเจ้าของธุรกิจสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องจ่ายงานให้ลูกน้องเป็นจ่ายงานให้ลูกน้องอย่าคิดว่าคุณจะกักทุกอย่างเอาไว้ทำคนเดียวฮะนะครับคุณสามารถจ่ายงานให้ลูกน้องเป็น delegate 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 เคล็ดลับข้อที่ 6 ครับคือการ track your time ฮะ track your time แปลว่าคุณลองดูสิครับว่าใน 1 วันเนี่ยตั้งแต่เช้าจนกระทั่งถึงเย็นเนี่ยคุณทำอะไรที่เสียเวลามากสิ่งที่คุณทำเนี่ยประสิทธิภาพมันครบไหมประสิทธิภาพมันเต็มที่แล้วหรือยังนะครับสิ่งที่คุณทำเนี่ยคุณลองเขียนมาเลยครับตั้งแต่เช้าตื่นนอนจนกระทั่งคุณนอนนะฮะเขียนอย่างละเอียดดูว่าคุณทำอะไรมาแล้วบ้าง นี่คือสิ่งที่คุณจำเป็นที่จะต้องทำนะฮะแล้วคุณจะดูเลยว่าพอเขียนปุ๊บคุณจะรู้เลยว่า คุณแม่งเสียเวลาพลาดไปกับอย่างอื่นเยอะมากอะต่อมาข้อ7ฮะลำดับความสำคัญว่าคุณมีลำดับความสำคัญอะไรนะครับและข้อ 8 ข้อ 8 นี่สำคัญมาก ข้อ 8 นี่ผมชอบมากเลยฮะข้อไฮไลท์มากเลยก็คือ อย่าเชื่อ motivation ครับ ให้เชื่อ habit ฮะคือบางคนเนี่ยนึกว่าอยากจะทำ motivation ไง วันนี้มี motivate วันนี้มีใจกระตุ้นอยากทำก็ทำไม่ได้ครับ ถ้าวันหนึ่งคุณคิดว่ามันคือ habit วันหนึ่งมันคือนิสัยอะสิ่งที่เป็นนิสัยคือ no day off ครับ ไม่มีวันแม้แต่หยุด สมมติคุณตั้งใจว่า คุณจะ อย่างตอนผมเขียนหนังสืออะผมตั้งใจว่าผมจะเขียนทุกวัน no day off ไม่มีวันหยุดครับคลิปตอนเช้ามีทุกวัน no day off ไม่มีวันหยุดครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพยายามปรับมันจนกระทั่งมันกลายเป็นนิสัยได้ no day off คือไม่มีวันหยุด คุณจะไม่ขึ้นกับ motivation นะ วันนี้คุณอยากทำพรุ่งนี้คุณไม่อยากทำแล้วทำไงดีฮะโค้ช no day off คือแม่งไม่มีวันหยุดเลยอ่ะ คือทุกวันมันเป็น routine เหมือนตื่นเช้ามาคุณต้องแปรงฟันทุกวันอ่ะ ทุกวันต้องแปรงฟัน ทุกวันคุณตื่นมาคุณจะต้อง อาบน้ำเนี่ย นี่คือทำให้มันเป็น habit ทำให้มันเป็นนิสัยครับ ดังนั้นนี่คือ 8 ข้อ ถ้าคุณอยากจะมีเวลาเหลือในการทำอะไรหลาย ๆ อย่างเพิ่มมากขึ้นนะฮะ